ฮาย-อาภาพรพาทัวร์บ้านหลังใหม่สร้างมา 5 ปีไม่เสร็จสักที แต่สวยหรูอลังการมาก เป็นอีกหนึ่งคนที่อยู่ในวงการบันเทิงไทยมาอย่างยาวนานสำหรับนักร้องลูกทุ่งสาวฮาย-อาภาพรนครสวรรค์ด้วยความที่เป็นคนขยันทำงานเก็บเงิน นอกจากงานร้องเพลงแล้วเจ้าตัวยังทำอย่างอื่นอีกเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นงานพิธีกร งานแสดงเจ้าตัวรับหมด แถมยังเพิ่มรายได้ด้วยการทำธุรกิจขายปลาแดดเดียว และน้ำพริกกับครอบครัวอีกด้วย เรียกได้ว่ายอมทนทำงานเหนื่อยทุกอย่างกว่าจะมีอย่างทุกวันนี้ได้ และที่เจ้าตัวยอมทำงานหนักเก็บหอมรอมริบสร้างเนื้อสร้างตัว ส่วนหนึ่งก็เพื่อที่จะได้สร้างบ้านแบบในฝัน วิมานหลังใหม่ที่ได้มาจากน้ำพักน้ำแรง ล่าสุดฮาย-อาภาพรก็ได้เผยคลิปพาทัวร์บ้านหลังใหม่ ที่อยู่ระหว่างขั้นตอนของการก่อสร้างให้แล้วเสร็จ พร้อมข้อความว่ามีเวลาก็ต้องรีบเร่งเข้าปีที่ 5 แล้วกับการทำบ้าน โบสถ์จะเสร็จแล้วบ้านยังไม่เสร็จสักที บานอยู่นี่แหละ มีเวลาอีกเดือนเดียวเท่านั้น มาลุ้นกันเว้ย ขนาดยังสร้างไม่เสร็จสมบูรณ์ 100% แต่บอกเลยโอ่งโถงสวยงามอลังการ เป็นบ้านสไตล์คลาสสิกหรูหราสุดๆ สมกับที่ขยันทำงานมาทั้งชีวิตจริงๆ ขอขอบคุณภาพแหล่งข้อมูลข่าว The Bangkok Insight ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ